สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยทั้ง3ลิงก์นะครับ มากันที่เรื่องแรกครับก็มีการเปิดเผยจากสื่ออย่าง Daily Mail นะครับ ได้มีการระบุกันออกมาครับว่าถ้าเกิด Manchester United เนี่ย จะเอาเทนฮากจริงๆมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ในช่วงซีซั่นหน้าพวกเขาเนี่ย จะต้องมีการจ่ายค่าชดเชยอยู่เพียงแค่2ล้านยูโรเท่านั้นครับซึ่งก็ถือว่ามันเป็นราคาที่ถูกลงมามากนะครับจากที่ตอนแรกเนี่ยมีการบอกว่าน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ซึ่งเหตุผลสำคัญเนี่ยนะครับก็มีการเคาะกันออกมาครับที่จริงแล้วเนี่ยตอนแรก Manchester United เนี่ยคาดว่าพวกเขาเนี่ยต้องจ่ายเงินราวๆ5ล้านปอนด์นะครับเพื่อเป็นค่าชดเชยในเรื่องของการฉีกสัญญาของเทนฮากกับทางอาแจ็กนะครับแต่ว่าสัญญาที่เทนฮากต่อไปกับทางอาแจ็กเมื่อปีก่อนเนี่ยซึ่งตอนนั้นเทนฮากเนี่ยได้มีการขอให้ใส่เงื่อนไขกันเอาไว้ครับว่าค่าฉีกสัญญาจะต้องอยู่เพียงแค่2ล้านยูโรแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหาก Manchester United จะเอาทีมงานเทนฮากไปด้วยเนี่ยพวกเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยเพิ่มเช่นเดียวกันอยู่ดีเหมือนกันนะครับ นี่คือเรื่องของค่าสัญญาของเทนฮากครับซึ่งเทนฮากก็ยังเป็นตัวเต็งที่ Manchester United เนี่ยต้องการดึงตัวมาคุมทัพอยู่เหมือนเดิมนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังเป็นรายชื่อเดิมๆนะที่ผมมีการเช็คกันดูล่าสุดนะครับนะก็ติดตามมาดูนะครับ ส่วนเรื่องของทีมงานเนี่ยนะครับก็มีกระแสข่าว gossip กันออกมาเหมือนกันจาก Daily Mail นี่แหละ Daily Mail เนี่ยได้มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่าเอริกเทนฮาก ได้มีการติดต่อไปยังโรบินฟานเพอร์ซี่ครับอดีตนักเตะของ Manchester United แล้วก็อาร์เซนอลครับให้มาช่วยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมที่ถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในช่วงซีซั่นหน้าหากว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยได้มาเป็นกุนซือคนต่อไปของ Manchester United ซึ่งสำหรับทางโรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยเราทราบกันดีครับว่าเป็นคนสัญชาติเดียวกันกับเอริกเทนฮากเลยนะครับเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมีลงล็อกกันอยู่แล้วแบบ 100% นะครับคุยภาษาเดียวกันด้วยนะฮะที่สำคัญก็คือโรบินฟานเพอร์ซี่ในระดับที่เขาเป็นนักเตะเนี่ยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากมายกับทางอาร์เซนอลแล้วก็ Manchester United นะครับแถมทั้งยังคว้าแชมป์ลีกกับทาง Manchester United อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่ดึงโรบินฟานเพอร์ซี่มาช่วยงานเอริกเทนฮากเนี่ยน่าจะเป็นการสนับสนุนที่ดีแล้วก็เป็นตัวช่วยที่ดีด้วยนะครับในช่วงซีซั่นหน้าถ้าเกิดข่าวนี้เป็นความจริงนะครับขณะที่เรื่องของการเสริมทัพครับมีรายงานเพิ่มเติมจากมิลเลอร์เนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่า ถ้าเกิดดิริกเทนฮากได้มารับงานแมนยูจริงๆ สิ่งที่เขาต้องการเป็นอันดับต้นๆเนี่ยก็คือการเซ็นสัญญานักเตะ2รายด้วยกันนะครับให้กับ Manchester United ในช่วงซีซั่นหน้าหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ นักเตะคนแรกๆเนี่ยที่มีการคาดการณ์กันออกมาก็คือแอนโทนีครับปีกที่ทางเทนฮากใช้อยู่กับทางอาแจ็คนี่แหละเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United ณปัจจุบันนี้ด้วยนะครับแบบต่อเนื่องซึ่งอีกคนหนึ่งเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นยูเรียนทิมเบอร์นะครับเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางครับหรือว่าแนวรับตัวกลางนั่นเองนะครับที่แมนยูเนี่ยก็ต้องการเสริมเหมือนกันเทนฮากก็เตรียมที่จะเสนอให้กับ Manchester United ทั้งตัวรุกแล้วก็ตัวรับนะฮะ ก็ติดตามมาดูครับเรื่องของการเสริมทัพมันก็เป็นการคาดการณ์กันเฉยๆอันดับแรกต้องมีการแต่งตั้งก่อนถึงเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเสริมทัพในยุคของเทนฮากกันได้นะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับที่น่าสนใจเรามาดูเรื่องของอันดับ ตารางค่าเหนื่อยกันหน่อยนะครับ อันดับตารางค่าเหนื่อยหลังจากที่บรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยต่อสัญญากันล่าสุดเนี่ยนะฮะมีออกมาอย่างไรเอาเป็น10อันดับแรกก็พอนะครับอันดับ1ยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับอันดับ2เนี่ยก็เป็นเดวิด เดกานะครับอันดับ3เป็นจาดอนซานโชครับอันดับ4เป็นราฟาเอลวารานอันดับ5เป็นปอล บ็อกบานะครับอันดับ6เป็นเอสันคาวานี่แล้วก็มีทางอองโตนี่มาร์เซียลที่ได้รับค่าเหนื่อยเท่าๆกันนะครับส่วนอันดับ8เนี่ยบรูโน่เฟอร์นันเดสถูกอัพค่าเหนื่อยขึ้นมาครับเป็น 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามที่มีข่าวกันออกมานะแล้วก็อันดับ10เนี่ยเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้นะครับขณะที่เรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ของบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยในมุมมองของพอลเมอร์สันนะครับซึ่งได้มีการออกมาวิเคราะห์ผ่านสกายปอร์ตว่าเขาเนี่ยก็รู้สึกงงครับงงเป็นอย่างมากกับการที่ Manchester United เนี่ยตัดสินใจต่อสัญญาบรูโน่เฟอร์นันเดสซึ่งในมุมมองของพอลเมอร์สันเนี่ยบอกว่า พูดตามตรงครับว่าผมเนี่ยงงมากๆครับคุณเนี่ยทำการขยายสัญญาออกไปอีก4ปีกับบรูโน่แถมด้วยการเพิ่มเงินมากขึ้นครับ ไม่คิดหรอว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ชอบบรูโน่ก็ได้และอาจจะไม่ชอบท่าทางหรือว่าการบ่นของบรูโน่ในระหว่างเกมก็ได้เหมือนกันนะครับนี่คือมุมมองของทางพอลเมอร์สันนะเขาก็มีการงงนิดหน่อยนะครับเรื่องของการต่อสัญญาทั้งที่สัญญาเดิมยังเหลืออยู่นะครับนะ แล้วก็อีกหนึ่งคนครับที่ได้ออกมาวิเคราะห์ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเจมี่เรดแนปนะฮะ เรดแนปเนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าพอร์ตเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่น่าจะเหมาะสมกับ Manchester United ที่จะพาแมนยูเนี่ยกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มีการคอมเมนต์ไปเรื่องของห้องแต่งตัวที่มีนักเตะ 2-3 รายนะที่เป็นตัวปัญหาซึ่งอันดับแรกเนี่ยแมนยูต้องแก้ไขในเรื่องของห้องแต่งตัวแตกร้าวให้ได้เสียก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำเรื่องราวอื่นๆกันต่อไปนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยก็คือเขาคิดว่าถ้าเกิดแมนยูไปเอาพอร์ตเนี่ยน่าจะไม่ค่อยโอเคแต่ว่าเทนฮากเนี่ยเขาได้เห็นแล้วว่าเทนฮากประสบความสำเร็จกับทางอาแจ็คแล้วก็คว้าแชมป์มานะครับซึ่งซีซั่นนี้ก็ลุ้นเรื่องของการคว้าแชมป์อีกด้วย น่าจะเป็นกุนซือที่เหมาะสมมากกว่าส่วนในมุมมองของกาเบรียล บาโรฮอเนี่ยอดีตปีกของทางแอตตันวิลล่าออกมาตำหนิจาดอนซานโชครับว่า ในเกมที่แมนยูเนี่ยเปิดบ้านเสมอเลสเตอร์ไป 1-1 เนี่ยทางเจดอนซานโชมักแต่เอาบอลเนี่ยส่งคืนหลังเป็นประจำนะฮะ ซึ่งเจดอนซานโชเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับในเกมนัดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการได้ดูเจดอนซานโชครับซึ่งผมเนี่ยเคยเล่นในตำแหน่งนั้นมาก่อนครับผมเคยเห็นผู้เล่นอย่างเรนนอนปีกระดับท็อปเลยครับรวมทั้งชอนไลท์ฟิลิปในตำแหน่งนั้นครับพวกเขาเนี่ยพอได้บอลแล้วก็จะเลี้ยงใส่คู่แข่งทันทีแต่สำหรับเจดอนซานโชเนี่ยจ่ายคืนหลังทุกครั้งที่ได้บอลครับจนถึงขั้นที่เขาเนี่ยจ่ายคืนหลังจนทำให้อิเฮนาโช แนวรุกหรือว่ากองหน้าของทางเลสเตอร์ลงมาทันด้วยนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าทางเจดอนซานโชเนี่ยจะกลัวการเลี้ยงผ่านคู่แข่งหรือว่าเลี้ยงใส่คู่แข่งนั่นเองผมเนี่ยไม่รู้ครับว่าอะไรเกิดขึ้นกับตัวของเจดอนซานโชอาจจะเป็นในเรื่องของความมั่นใจหรือเปล่าแต่นั่นคือปัญหาใหญ่ที่สุดของผมนะฮะกับการดูเกมนัดนี้นะครับโดยการดูเจดอนซานโชนี่แหละนะส่วนประเด็นปิดท้ายกันครับก็เป็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะครับตามรายงานจากลาลิพับลิก้าเนี่ยนะฮะก็ได้มีการรายงานกันออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอ 60 ล้านยูโรเพื่อเป็นการซื้อตัวเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชจากลาซิโอนะครับ ซึ่งแมนยูเนี่ยเป็นข่าวกับทางซาวิชเนี่ยมาหลายครั้งแล้วหลายซัมเมอร์แล้วนะครับเป็นข่าวมาแบบนับไม่ถ้วนเลยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยตามรายงานจากสื่ออิตาลีมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่า 60 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวมิลินโควิชซาวิชมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรายงานดังกล่าวเนี่ยระบุว่าลาซิโอต้องการค่าตัวอยู่ที่ 80 ล้านยูโรครับสำหรับแข้งคนสำคัญรายนี้ซึ่งยังมีสัญญากับทางต้นสังกัดอยู่อีก 2 ปีแล้วก็ได้รับความสนใจจากเปแอสเชเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ครับตามรายงานล่าสุดบางกระแสเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เรื่องของความสนใจระหว่าง Manchester United กับฮาแลนด์เนี่ยมันเริ่มที่จะลดน้อยลงไปแบบเรื่อยๆนะฮะตัวเต็งเนี่ยกลายไปเป็นว่าตอนนี้เป็นซิตี้กับทาง Real Madrid มากกว่า แต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูถือว่าเป็นตัวเต็งร่วมกับ chelsea ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปฮาแลนด์เหมือนกับจะอยากย้ายไปทีมอื่นมากกว่าแล้วก็แมนยูเนี่ยมีข่าวกับฮาแลนด์ลดน้อยลงไปก็อาจจะไม่ใช่ตัวเต็งอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับ Manchester United ในการสนใจฮาแลนด์นะครับขณะที่นักเตะอีกหนึ่งรายที่เป็นนักเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างมานูเอล อาคันยี่ที่มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United ในช่วงหลังเนี่ยล่าสุดเจ้าตัวออกมายืนยันครับว่าตอนนี้เขายังไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตหรือว่าการย้ายออกจากทีมตอนนี้เขามีสมาธิอย่างเต็มที่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เท่านั้นจนจบซีซั่นซึ่งเรื่องของอนาคตเนี่ยก็ยังไม่มีใครทราบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเรื่องของอนาคตเนาะเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาแฮปปี้ดีกับต้นสังกัดก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองครับเรื่องของการย้ายทีมก็รอติดตามกันนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ